ข้อความจากชาวอาร์คทูเรียน เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีแสง ห้องการรักษาขณะที่คุณนอนหลับ ใช้ใจเรียกให้พวกเขาช่วยได้ ใช้ความรักและหัวใจในการเชื่อมต่อตามนี้ พี่น้องที่รักของโลก พวกเราคือชาวอาร์คทูเรียน ด้วยความยินดีอย่างยิ่งที่เราได้มาอยู่ที่นี่ในวันนี้ เรามาพูดถึงความตั้งใจของเรากันดีกว่า เราอยู่บนโลกนี้มานานแล้ว เรามาไม่ถึงตอนนี้ เราไม่ใช่ผู้มาเยือน เรากำลังมีส่วนร่วมกับโลกของคุณ เราได้ปลุกเร้าวิวัฒนาการทั้งหมดของส่วนต่างๆที่คุณรับรู้ในวันนี้ ในการดำรงอยู่ของคุณบนโลกของคุณ ให้คุณนั้นมองย้อนกลับไปเมื่อหลายศตวรรษ แล้วก็ให้คุณดูสิ่งที่คุณนั้นมีในปัจจุบัน สิ่งมีชีวิตภายนอกได้ถือกำเนิดขึ้นที่นี่ เพื่อที่จะนำความรู้แล้วก็ความเป็นไปได้ของการวิวัฒนาการ เราอยู่ที่นี่มานานแล้ว เช่นเดียวกับที่ดวงวิญญาณของชาวอาร์คทูเรียนนั้นได้มาจุติเกิดที่นี่แล้วก็ในดวงดาวอื่นๆด้วย ได้แก่ชาวดาวลูกไก่พีอาเดียนส์ ชาวซิเรียน แล้วก็ชาวดาวอังคาร มาเทียน แต่อย่างไรก็ตาม ส่วนใหญ่มักจะเป็นไปได้ ส่วนใหญ่มักจะเป็นไปเพื่อความสว่างเพื่อที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ของการวิวัฒนาการโดยแสงเสมอ ในจักรวาลนี้เราได้ศึกษาปัญหาทั้งหมดที่เกิดจากความไม่สมดุลในร่างกายของคุณ ความไม่สมดุลเหล่านี้คุณเรียกว่าคือคนที่มีโรค เราเข้าใจว่ามันเป็นความไม่สมดุล แล้วทำไมเราไม่เรียกมันว่าโรคล่ะ ใช่ไหม เพราะว่าหากว่าร่างกายของคุณนั้นมีความสมดุล มันก็จะไม่มีอะไรจะเป็นไปได้ แต่ว่าเกิดว่าหากว่าจิตใจของคุณนั้นมีความสมดุล มันก็จะยังคงเป็นร่างกายที่สมบูรณ์แบบที่สร้างขึ้นเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ แล้วคุณก็อย่าคิดว่าโรคนั้นมันมาจากภายนอก เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันปรากฏขึ้น เนื่องจากว่าคุณมีความไม่สมดุล ความไม่สมดุลที่คุณนั้นได้ก่อขึ้นในร่างกายของคุณเองด้วย แน่นอนว่าอย่างแรกเราจะต้องจำไว้ว่า จักรวาลทั้งหมดนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อที่จะดึงความสนใจออกไป แล้วก็ทำให้เกิดความไม่สมดุลเหล่านี้ ผ่านมาทางด้านอาหารที่คุณทาน ดังนั้นคุณจึงกินไม่ถูกต้อง คุณกินสิ่งที่คุณไม่ควรกิน แล้วก็พลังงานที่กินเข้าไปทั้งหมดนี้ ทำให้ร่างกายของคุณนั้นเสียหาย ด้วยเหตุนี้คุณจึงป่วย ร่างกายของมนุษย์นั้นถูกสร้างขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แบบ แล้วก็ปราศจากข้อตำหนิ ปราศจากปัญหา ปัญหามันเกิดขึ้นเพราะว่าวิธีของการกินแล้วก็การรับประทาน ไม่ว่าจะเป็นทิศทางหรือว่าจิตใจความคิดแล้วก็การกระทำของคุณด้วย พลังงานที่คุณนั้นปล่อยออกมาจากการสั่นสะเทือนที่ต่ำ มันก็จะก้องกังวานในจักรวาลแล้วมันก็จะกลับมาหาคุณ แต่มันก็เป็นความคิด ความคิดมันก็จะกลับมาหาคุณ แต่ว่ามันจะกลับมาในร่างกายของคุณ ในร่างกายของคุณโดยตรงนั่นแหละ ด้วยเหตุนี้หลายคนจึงเจ็บป่วยมากกว่าคนอื่นๆหลายคน แล้วก็หลายคนมักคิดว่าตัวเองนั้นถูกตัดสิน หรือว่าถูกวิจารณ์ หรือว่าถูกมุ่งร้าย แล้วก็ถูกนินทา โดยที่คุณนั้นมักเป็นที่สนใจของอีกฝ่ายเสมอ แต่ว่าพวกคุณไม่เคยมองดูตัวเองเลย พวกคุณมักใช้เวลามองดูชีวิตของผู้อื่น และพวกคุณก็วิจารณ์ชีวิตของผู้อื่น แล้วก็ประณามผู้อื่นด้วย และทั้งหมดนี้มันจึงส่งผลกับพลังงานที่มีการสั่นสะเทือนต่ำ ไปยังทุกเซลล์ในร่างกายของคุณ และมันก็ก่อให้เกิดความไม่สมดุลนั่นเอง ความไม่สมดุลนี้มันจะเปิดประตูสู่โรคร้าย โรคร้ายที่อยู่ในร่างกายของคุณนั้นประกอบด้วย สิ่งต่างๆมากมาย และในร่างกายของคุณนั้นก็ประกอบด้วยประตูมากมาย แต่หากยังคงสมดุล ประตูนี้ก็จะพอดีกับตำแหน่งที่ต้องปิด ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณปรับระดับไม่สมดุล ประตูมันก็จะเบี้ยวแล้วก็จะเปิดให้โรคร้ายหรือว่าสิ่งต่างๆภายนอกเข้ามา ดังนั้นมันไม่ใช่โรคที่มันจะทำให้คุณคนนั้นเกิดปัญหา แต่สาเหตุนั้นมันมาจากตัวของคุณเอง มาจากการกระทำ มาจากความคิด แล้วก็มาจากสิ่งที่คุณนั้นบริโภคเข้าไป ให้คุณนั้นสังเกตว่าวันนี้คุณนั้นปนเปื้อนตัวเองมากแค่ไหนในแต่ละวัน และมันก็ไม่มีมนุษย์สักคนเดียวบนโลกที่มันไม่ก่อมลพิษ ผู้ที่ยืนกรานว่าตนเองนั้นไม่กินอะไรผิดหรือว่าไม่ได้กินอะไรผิด แต่คุณก็กินทุกอย่างที่มาจากดิน และ บางคนก็ไม่กินเนื้อสัตว์ มันอาจจะมีส่วนที่สมดุลได้สูงมาก แต่มันอาจจะไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าอากาศที่คุณนั้นหายใจเข้าไปนั้นมันมีการปนเปื้อน อากาศที่ปนเปื้อนไปด้วยฝุ่นแล้วก็ก๊าซ ซึ่งเป็นผลมาจาก ปฏิกิริยาเคมีที่โรงงานของคุณนั้นได้พ่นออกมานั่นเอง ดังนั้นจึงไม่มีใครที่มีความสมดุล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมันก็เลยไม่มีใครที่มีภูมิคุ้มกันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มทั้งหมด ในบริบททั้งหมดนี้เราได้ดำเนินดำเนินการที่ใดบ้าง และพลังงานการรักษาทั้งหมดที่เข้ามาสู่ดาวเคราะห์โลกดวงนี้ และทำหน้าที่อะไรกันบ้าง ถ้าพวกเราเห็นการรักษาการสั่นสะเทือน พลังงานที่รุนแรงเช่นนี้บนโลก ทำไมและถึงยังมีคนป่วยอยู่ และทำไมทุกคนถึงไม่ได้รับการรักษานะหรือ คำตอบสำหรับเราแบบตรงไปตรงมาก็คือ คือคุณไม่ได้รับการเยียวยา เพราะว่าคุณนั้นทำให้ตนเองปนเปื้อนมาตลอด มันเหมือนกับว่าคุณนั้นมีสิ่งที่สกปรกอยู่ มีคนมาล้างให้แล้วก็ทำให้สะอาดจนหมดจด และพอไม่กี่ชั่วโมงต่อมา เมื่อคุณดูใกล้ๆ มันก็จะเต็มไปด้วยฝุ่นแล้วก็สารที่คุณนั้นมองไม่เห็น มันจึงไม่สะอาด มันไม่สะอาดสะอ้านต่อไป และมันจะไม่สะอาดสะอ้านอีกต่อไป เพราะว่าร่างกายของคุณก็เช่นกัน คุณได้ทานสิ่งที่มันไม่สะอาดเข้าไป พลังงานนั้นเป็นพลังงานบำบัดที่ปล่อยออกมาสู่โลก ได้ทำงานในร่างกายของคุณมาระยะหนึ่งแล้ว และตอนนี้มันจึงขึ้นอยู่กับคนแต่ละคนที่จะไปปรับปรุงยอดคงเหลือของคุณ เมื่อคุณนั้นเข้าสู่สภาวะที่สมดุล และโรคต่างๆมันก็จะไม่หายไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คุณก็จะเริ่มโล่งใจ แล้วก็คุณก็จะอยู่กับมันได้อย่างกลมกลืน เมื่อคุณนั้นปรับปรุงตัวเองในเรื่องของการคิด การพูด การกระทำ และการทานอาหาร และกระบวนการนี้มันเกิดขึ้นอย่างลึกซึ้ง จนผู้คนหลายคนนั้นลืมไปเลยว่าตัวเองนั้นป่วย เพราะว่าคุณนั้นกำลังเรียนรู้ที่จะรักษาความสมดุลของร่างกายของคุณนั่นเอง และความสมดุลคืออะไรนะหรือ ฉันจะทำซ้ำอีกครั้งและพูดอีกครั้งก็คือ การกินที่ดี โดยการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพ และคุณไม่ควรกินเนื้อสัตว์ คุณควรจะดื่มน้ำให้มากๆแล้วก็คิดบวก คำพูดของคุณนั้นให้เป็นบวก คำพูดทุกคำให้พูดในเชิงบวก แล้วก็ทำหน้าที่ในการส่องแสงในเชิงบวก ถ้าเกิดว่าคุณทำเช่นนี้ นี่แหละคือความสมดุล ดังนั้นเราจึงนำรูปแบบการรักษาบางอย่างมาสู่โลกของคุณ ซึ่งเราก็อยากจะอธิบายเพิ่มเติมเล็กน้อยที่นี่ก็คือ เรามีห้องอาร์คทูเรียน บางคนสามารถเห็นด้วยกล้องเหล่านี้ แต่เราสามารถอธิบายได้ว่า แต่ละอันนั้นเป็นอย่างไร โดยไม่ต้องอธิบายว่าแต่ละอันนั้นเป็นอย่างไร เพราะว่ามันมีอยู่และมันก็สามารถใช้งานได้ทุกเมื่อที่คุณต้องการ ที่คุณต้องการด้วยคำสั่งเพียงไม่กี่ครั้ง ฉันอยากจะถามคำถามว่า ทุกคนที่อยู่ที่นี่เชื่อมต่อกับเราหรือไม่ ทุกคนที่นี่ต่างก็คิดว่าฉันอยากจะคุยกับชาวอาร์คทูเรียน แต่ในไม่ช้าเรากำลังสนทนาอย่างเป็นมิตร อย่างที่คุณนั้นพูดหรือไม่ ไม่เลย มันไม่ใช่แบบนั้น การติดต่อกับเรานั้นมันเป็นเรื่องง่าย แต่คุณต้องมีเหตุผลในการติดต่อกับเรา มันเป็นวิธีที่เป็นทางการมากขึ้นเพื่อให้คุณนั้นมาหาเราได้ แล้วก็สามารถที่จะสนทนากับเราได้อย่างเป็นมิตร ไม่ใช่เพราะว่าความอยากรู้อยากเห็น หรือว่าแค่ผิวปากพูดเฉยๆ เพื่อให้เรานั้นไปที่นั่น ดังนั้นจึงจำเป็นต้องทำคำสั่งเพื่อให้เรานั้นสามารถที่จะจะเปิดห้องอาร์คทูเรียนให้คุณได้ คำสั่งเหล่านี้เป็นการเปิดใช้งานของห้องการรักษา เรามักบอกว่าการทำการรักษาเป็นการทำทรีทเมนต์แบบลึก ดังนั้นเราจึงขอแนะนำให้คุณนั้นทำตอนกลางคืนก่อนที่คุณจะนอน เพราะงั้นเราจึงมีเวลาอีกมากในการที่จะควบคุม แล้วก็ประสานห้องเพื่อที่จะทำให้สิ่งที่จำเป็นในร่างกายของคุณได้ทำงาน ตามความรู้ของคุณนั้นเมื่อคุณคนใดคนหนึ่ง เปิดใช้ห้องของอาร์คทูเรียน ก็จะมีชาวอาร์คทูเรียนอยู่กับคุณด้วยเสมอ แล้วก็ควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายของคุณ และจำเป็นต้องอธิบายว่าร่างกายของคุณนั้นมันไม่ได้ถูกพรากไปจากโลกของคุณอย่างแน่นอน ร่างกายของคุณนั้นที่มันไม่มีตัวตน ได้ทำการดูแล องค์นี้จะถูกนำตัวไปที่ห้องโดยตรง โดยตัวตนที่สูงขึ้นหรือว่า Higher Self ของคุณ หรือว่าตัวตนที่สูงส่งของคุณที่เป็นจิตวิญญาณเดิมแท้ของคุณนั่นเอง และเราก็สามารถที่จะทำการรักษาที่นั่นได้ เมื่อร่างกายของคุณนั้นได้รับการรักษาเสร็จสิ้นแล้ว มันก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของออร่าของคุณอีกครั้ง ร่างกายของคุณก็จะมีออร่ามากขึ้น กระบวนการทั้งหมดนี้มันขยายไปสู่ร่างกายของคุณทั้งหมดนี้ ร่างกายของคุณทั้งหมดจะถูกควบคุมเป็นอย่างดี โดยตัวตนที่สูงขึ้นหรือ Higher Self ของคุณแต่ละคน เราไม่ได้ที่จะรุกรานอะไร เราไปไม่ถึงจุดที่เราทำไม่ได้ เราไปไม่ถึงจุดที่เราทำไม่ได้หรือว่าก้าวหน้าเกินกว่าที่คุณนั้นอนุญาต เราจึงทำเพราะว่าขึ้นอยู่กับเจตจำนงเสรีอิสระของคุณด้วย ที่คุณนั้นอนุญาต เพราะว่าเราเคารพคำสั่งทั้งหมดของตัวตนที่สูงขึ้นของแต่ละคนหรือว่า Higher Self ของแต่ละคนนั่นเอง การรักษาอีกรูปแบบหนึ่งก็คือกุญแจทองซึ่งเป็นคำสั่งที่ตรงไปตรงมามากกว่า มันไม่ใช่กล้อง แต่ว่ามันเป็นคำสั่งที่เปิดใช้งานการกระทำเฉพาะที่นี่สำหรับเรา ดังนั้นคำสั่งเหล่านี้จึงเป็นคำสั่งที่เร็วกว่า ซึ่งคุณนั้นสามารถที่จะเปิดใช้งานได้เป็นเวลา สิบห้า นาที ตอนนี้เราต้องการให้คุณนั้นได้ตระหนักเสมอว่าทุกสิ่งนั้นมันมีขีดจำกัด มันมีสามัญสำนึกผลักดันการรักษาเหล่านี้ สำหรับผู้ที่สิ้นหวังเพราะว่ารู้สึกเจ็บปวดร่างกายมาก คุณจะต้องการ คุณต้องการทำหลายครั้งต่อวัน และให้คุณบอกว่าร่างกายของคุณนั้นรับไม่ไหว พลังงานของเรานั้นเป็นพลังงานที่มีการสั่นสะเทือนสูง และร่างกายของคุณก็ยังคงเรียนรู้ที่จะจัดการกับพลังงานนี้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณทำหลายครั้งต่อวัน คุณก็จะสรุปได้ว่าร่างกายของคุณสามารถรับอะไรได้บ้าง แล้วคุณก็จะเจ็บปวดหรือว่าป่วย แล้วก็คุณก็จะมาโทษเรา ตัวการใหญ่ก็คือการขาดสามัญสำนึกของคุณแต่ละคนนั่นเอง คุณสามารถที่จะทำทรีทเมนต์ได้มากเท่าที่คุณต้องการ คุณสามารถที่จะทำรักษาได้มากเท่าที่คุณต้องการ แต่ให้คุณทำวันละครั้ง แล้วก็ให้คุณสังเกตว่าการรักษานั้นกำลังทำอะไรให้คุณบ้าง คุณอาจจะเปิดใช้งานกุญแจแล้วก็ไม่รู้สึกอะไรเลยก็ได้ คุณไม่สังเกตอะไรเลย กุญแจนั้นอาจจะไม่เหมาะกับคุณในขณะนี้ก็ได้ นอกจากนี้เรายังมีการดูแลนี้ การดูแลนี้เมื่อคุณเปิดใช้งานบางอย่างที่คุณยังต้องพร้อมก่อน ซึ่งเรานั้นไม่ได้เปิดใช้กุญแจเพราะว่าเรานั้นมีความตระหนักรู้เรื่องนี้ เรามีความตระหนักเรื่องนี้หลายคนอาจจะถามว่า แล้วถ้าเกิดว่าเราทำหลายๆครั้งหรือว่ารักษาหลายๆครั้งทำทรีทเมนต์ให้คุณ มันไม่เป็นเพราะเราจะไม่เคารพเจตจำนงเสรีของคุณหรือไม่ คุณเพราะว่าคุณนั้นเลือกที่จะทำหลายครั้ง และคุณก็รู้ว่าคุณนั้นไม่ควรทำ แต่คุณก็ทำ เราก็จะไม่เป็นคนที่ขัดขวางสิ่งนี้ เพราะว่าคุณต้องการเรียนรู้ที่จะมีสัมมัญสำนึก เมื่อเปิดใช้งาน กล้องหรือว่ากุญแจทองแล้วให้คุณพูดคำนั้น คุณไม่จำเป็นต้องท่องจำหรือว่าทำสมาธิ เพียงแค่คุณนั้นขอด้วยใจของคุณ ให้คุณขอด้วยจิตของคุณ ให้คุณลองนึกภาพว่ามันมีเพื่อนอยู่ข้างหน้าคุณ และคุณก็กำลังขออะไรบางอย่างจากเขา แล้วคุณก็ถามด้วยใจหรือว่าจิตของคุณ หรือว่าด้วยใจจริง แล้วก็มีความถ่อม มีความถ่อมตน ไม่ใช่แค่การยอมจำนน หรือว่าคิดว่าเรานั้นเหนือกว่าไม่ใช่ แต่ว่ามันเป็นการถ่อมตนว่าคุณนั้นกำลังได้รับสิ่งที่ดี และเราก็ให้สิ่งที่ดีแก่คุณนั่นเอง คุณอยากแค่ลองหรือว่าแค่ทดสอบเรา โปรดอย่าทำแบบนั้น เพราะว่าอย่าทำแบบว่าเพราะว่าคุณนั้นอยากรู้อยากเห็น เพราะว่ามันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าคุณทำแบบนั้น เพราะว่าเราเป็นสิ่งมีชีวิตในมิติที่ห้า และเราก็สามารถรับรู้แล้วก็มองเห็นด้วยหัวใจของคุณได้อย่างแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าคำขอของคุณนั้นเต็มไปด้วยความรัก เราก็จะทำมันให้สำเร็จและก็จะรักษาเยียวยาคุณ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีสิ่งนั้น เราก็จะไม่ทำ และคุณก็จะไม่ได้รับอะไรเลย ให้คุณนั้นได้เรียนรู้สิ่งนี้ว่าเรานั้นไม่ใช่หุ่นเชิดหรือว่าเครื่องจักรที่คุณสั่งได้ และเราต้องเชื่อฟังคำสั่งสำหรับทุกสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น การทำด้วยจิตหรือว่าการทำด้วยใจนั้นมันจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะว่าความรักอยู่ในหัวใจ และอื่นๆ ก็คือความมั่นใจที่จะช่วยให้คุณนั้นเข้าสู่ความสมดุลได้ ถ้าอย่างนั้นมันก็คุ้มค่าที่จะใส่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณนั้นเข้าไปในห้องรักษาหรือว่าห้องที่เปิดใช้งานกุญแจทอง ประตูเหล่านี้จะเข้าสู่ความสมดุล และมันก็จะพอดีกับตำแหน่งที่มันควรจะเป็น ดังนั้นมันจึงไม่เปิดออก และคุณจะเข้าสู่ความสม หากคุณเริ่มเสียสมดุลและประตูนั้นก็เปิดขึ้นอีกครั้ง นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น และก็อย่าคิดว่าการทำทรีทเมนต์หรือการรักษาทุกวัน โดยไม่เปลี่ยนจิตสำนึก หรือว่าคุณไม่เปลี่ยนวิธีพูด หรือว่าวิธีคิดแล้วก็การกระทำของคุณ มันก็จะส่งผลดีได้ใดๆได้ ทุกอย่างนั้นมันเป็นแพ็กเกจที่เราทำงานเพื่อความสมดุล และยิ่งคุณนั้นเสียสมดุลน้อยลงเท่าไหร่ โอกาสในการเปิดประตูมันก็จะยิ่งลดลงตามกาลเวลาด้วย นั่นคือจุดที่คุณนั้นเข้าสู่ระยะของความกลมกลืนกับโรค คือโรคร้ายต่างๆ และมันก็จะซบเซา และคุณก็ลืมไปด้วยซ้ำว่ามันมีอยู่ แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้คุณต้องเปลี่ยน และคุณต้องเปลี่ยนวิถีชีวิต เราไม่ใช่ยาที่จะทำให้คุณนั้นเสียสมดุล ไม่ใช่ว่าทานแล้วมันหายขาดนั่นมันไม่ใช่ เราจะปรับสมดุลให้กับคุณ แต่ถ้าเกิดว่าคุณนั้นกลับไปแล้วก็เสียสมดุลอีก เราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ นั่นคือคุณได้ทิ้งการรักษาทั้งหมด ประเด็นสำคัญอีกประการหนึ่งที่ต้องทำก็คือคุณสามารถเปิดใช้งานห้องห้องรักษาหรือว่ากุญแจสีทองกับบุคคลที่อยู่ห่างออกไปได้ คุณจึงสามารถที่จะขอให้บุคคลนี้ติดต่อกันในช่วงเวลาที่กำหนดเพื่อรับการรักษาได้ และก็ขอให้เรานั้นเปิดใช้งานห้องหรือว่ากุญแจสำหรับบุคคลนั้น และมันไม่มีอะไรเพิ่มเติม แต่ทุกอย่างต้องเกิดขึ้นตามเวลาจริง ดังนั้นบุคคลนั้นจะต้องเชื่อมต่อกับคุณ อะไรที่จะเชื่อมต่อกับคุณนะเหรอ มันก็คือการที่คุณนั้นอยู่นิ่งและคุณก็ทำสมาธิหรือว่าคุณรู้ตัวว่ากำลังได้รับสิ่งสำคัญ ถ้าไม่ก็มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะว่าทุกอย่างจะต้องเกิดขึ้นตามเวลาจริง มันไม่มีกำหนดของการเปิดใช้งาน และมันจำเป็นที่บุคคลนั้นจะต้องเชื่อมโยงกันโดยคิดว่าในขณะนี้พวกเขากำลังได้รับการรักษานั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเวลานอน พวกเขาก็จะบอกคุณก่อน ว่าฉันกำลังจะไปนอน คุณก็สามารถทำแบบนั้นได้ และพวกเขาจะนอนลงพร้อมและก็พร้อมที่จะนอน และคุณก็จะเปิดใช้งานห้องรักษานั่นเอง อีกประการหนึ่งก็คือฉันสามารถที่จะเปิดใช้งานห้องแล้วก็จะอยู่ในห้องเพียง สิบห้า นาทีได้หรือไม่ ใช่ แต่ห้องการรักษานั้นมันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับสิ่งนั้น ห้องรักษานั้นมันเป็นการรักษาแบบทรีทเมนต์ที่เข้มข้น ที่เราอยากจะให้คุณนั้นทำระหว่างการนอนหลับของคุณ การรักษานั้นมันจะเป็นไปอย่างรวดเร็วก็คือกุญแจทอง คุณจะอยู่ได้ สิบห้า นาที บางคนอาจจะรอนานกว่านั้นเล็กน้อย แต่นั่นคือจุดสิ้นสุดของการเปิดใช้งาน เมื่อคนนั้นยกเลิกการเชื่อมต่อ การเปิดใช้งานจะสิ้นสุดลง ด้วยวิธีนี้ผู้คนทุกคนที่ยอมรับเทคโนโลยีของเรา จะใช้เทคโนโลยีเหล่านี้อย่างถูกต้อง อย่าคิดค้นวิธีแล้วก็วิธีการที่จะใช้สิ่งที่เรานั้นนำมา เรานำสิ่งที่ราบรื่นมาให้ทำให้ง่ายขึ้น มันไม่จำเป็นต้องซับซ้อน แต่สำหรับผู้ที่ต้องการทำทรีทเมนต์หรือการรักษาแบบลึกๆ หรือว่าล้ำลึก ก็ให้ใช้ เพนดูลัมเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วัน เราจะอยู่ที่นั่นเพื่อที่จะขับลูกตุ้มเพนดูลัม เพื่อที่จะแสดงว่าคุณหรือว่าบุคคลเหล่านั้นต้องการอะไร จากนั้นการรักษาจะต้องทำทุกวันเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วัน โดยไม่หยุดชะงัก ถ้าคุณขัดจังหวะ คุณต้องเริ่มใหม่ทั้งหมด เพราะจะทำให้โซ่ขาด เรากำลังนำเทคโนโลยีทั้งหมดของเรามาช่วยให้คุณนั้นกลับสู่สมดุล แต่คุณจะเข้าถึงการรักษาหรือไม่นั้น วันหนึ่งเมื่อคุณนั้นเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต คุณก็จะได้รับการเยียวยารักษา หรืออาจจะเป็นการประเป็นการประทานจากเจ้านายหรือว่าสิ่งมีชีวิต หรือว่า being ที่สูงกว่า ให้พวกเขานั้นต้องรักษามนุษยชาติ จากนั้นเราจะสามารถดำเนินการอย่างเข้มข้นขึ้นได้ แล้วก็รักษาพวกคุณแต่ละคน แต่สำหรับสิ่งนี้เราจะต้องได้รับการอนุญาตจากคุณด้วย ไม่ใช่เราที่ตัดสินใจในเรื่องนี้ แต่ว่ามันเป็นผู้บัญชาการแล้วก็เป็นพระเจ้าพระผู้สร้างหรือว่าพ่อแม่ของคุณ เราหวังว่าคุณนั้นจะเข้าใจเหตุผลของเทคโนโลยี และมันจะมีเทคโนโลยีอื่นๆตามมาอีก อีกมากมายเพื่อที่จะให้คุณนั้นสร้างสมดุลให้กับตัวคุณเองทีละเล็กทีละน้อย ให้คุณนั้นเรียนรู้ที่จะปรับสมดุลให้กับตัวเอง มันเป็นเส้นทางของการเรียนรู้ที่คุณนั้นจะต้องทำตามขั้นตอนเล็กๆน้อยๆ เพื่อที่มันจะเริ่มตระหนักถึงสิ่งที่ดีและก็ไม่ดีสำหรับคุณ ด้วยวิธีนี้คุณจะสร้างสมดุลให้กับร่างกายของคุณมากขึ้นเรื่อยๆ สรุปได้ว่าการเชื่อมต่อกับเรานั้นง่ายมาก มันง่ายดาย ใครก็ตามที่เรียกเราด้วยหัวใจหรือว่าด้วยจิตสำนึกที่ดี หรือว่าด้วยจิต เราจะอยู่ที่นั่นทันที อย่าสงสัยเลย แต่อย่าโทรเรียกเชื่อมต่อหาเราด้วย การที่คุณนั้นแค่ลองหรือว่าทดสอบ เพราะว่า มันจะเหมือนกับคุณนั้นอยากรู้อยากเห็น เพราะว่ามันจะไม่ได้แสดงตัวให้ใครเห็น น้อยคนนักที่จะเห็นเรา เป็นเพราะว่าเรานั้นกำหนดแบบนั้น ความปรารถนาที่จะเห็นเรานั้นเป็นความอยากรู้ในขณะนี้ เร็วๆนี้คุณจะเห็นเราทุกคน แล้วฉันก็ถามคำถาม ฉันอยากจะถามถามคำถามของคุณว่า จิตสำนึกของคุณนั้นจะเปลี่ยนไปหรือ หรือว่าคุณนั้นจะยังเรียกร้องให้เรานั้นรักษาต่อไปหรือไม่ เวลาเท่านั้นที่จะมาถึง จากชาวอาร์คทูเรียน ผ่านแอนโจส อีลูสเทราเปียส โดย Boos Day